มอง ลองมองดูรอบกายเรา ผู้คนที่เจอเรื่องเศร้ามีมากมาย เจ็บ แต่ยังต้องสู้กันต่อไป เคยมีอีกวันก็หายใช่เรื่องแปลก บางคน ถลำล้มลงชีวิตเลยหมดความหมาย ลองกับใจเวลาจะพาให้ดี วันเวลามันยังไม่ใช่คำตอบถึงแม้เวลาเปลี่ยนไป แต่ใจไม่เคยไขว่คว้าสอหา แต่ตัวเราเองจะพ้นไปได้ด้วยจิตศรัทธา หาหนทางเปลี่ยนแปลง แล้วชีวิตของเราเปลี่ยนไป ความดีจะถูกจำไว้ ด้วยเวลา
เฮ้ยน้อง ครับนี่อะไรอ่ะ
อ้าวแล้วทำไม พี่ไม่เปิดอู่ล่ะ
สถานะความเป็นเพื่อนอ่ะ มันจบลงไปตั้งแต่วันที่แกเลือกที่จะหนีไปคนเดียวแล้วเว้ย
เรา เป็นกำลังใจให้ทุกที ด้วยรักและความหวังดีที่คอยห่วงใย อย่า จงอย่าทำตามอารมณ์ จะพาให้เรายิ่งหลงไปมากกว่านี้ มี ผู้รักเราชั่วชีวิต หาคำตอบให้ดีจะรู้ว่าผู้ใด นานา นานา
อุมัด เย็นนี้เจอกันที่ร้านในกรุ๊ปนะ
วันเวลามันยังไม่ใช่
อ้าวนัทมาแล้วเหรอ นั่งก่อนนั่งก่อน ฉันนั่งก่อน
ใจไม่เคยไขว่คว้า
<sighs>
อ้าวกุ๊บเป็นไงบ้าง โอ้โหเปิดร้านใหม่ไม่เห็นจะบอกเพื่อนเลยนะ เออว่าแต่ ร้านแกมีเมนูอะไรอร่อยอร่อยบ้างวะ
ก็แล้วแต่สั่งอะอะไรเข้าปากก็อร่อยหมดแหละ
มั่นใจมากเลย งั้น ผัดไทยที่หนึ่งแล้วกันง่ายดี
นี่ก่อนจะสั่งอะดูชื่อร้านมั่งนะนี่มาร้านกาแฟ
งั้น สั่งเป็นกาแฟดำแล้วกันขอแบบเข้มๆเลยนะตาจะได้สว่างสว่าง จะได้ไม่โดนหลอกอีกอะ
นี่ไอ้นัท ข้าเข้าใจเองนะเว้ย ข้าก็โมโหเหมือนกันแหละที่มันหักหลังเพื่อน แต่เรื่องก็นานมาแล้วที่มันทำไปก็มีเหตุผลหัดเข้าใจมั่งดิ
ตกลงแกอยู่ข้างใครกันแน่วะ
ไม่มีข้างไหนทั้งนั้นแหละ เราเป็นเพื่อนกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว คำขอโทษมันไม่มีความหมายเลยหรือไง
เรื่องนี้แกไม่โดนเองแกไม่รู้หรอกวะ
นี่ถ้าครั้งหน้าเองชวนมาแล้วมาประชดกันนะนะ ข้าไม่มาดีกว่า
ถือว่าเห็นแก่อุมัตมันนะ
เองเองมีอะไรเองว่ามาดิ
ส่งกระเป๋าตังค์เองมา
เองจะบ้าเหรอของนี้ใครเขาให้กัน ถ้าเองร้อนเงินมากเองก็โทรมาบอกข้าดิข้าจะได้โอนให้
ข้าบอกให้ส่งกระเป๋าตังค์มา เร็วๆ เร็วๆได้ปะ
นัด ถ้าเองร้อนเงินมากอ่ะเองมาทำงานที่อู่ข้าดิ ฝีมือดีอย่างเองอ่ะ ข้าเห็นแล้วเสียดายว่ะ
อย่าพูดมากได้ปะส่งกระเป๋าตังค์มา
แกจะทำอะไรเนี่ยของเพื่อนมันดีๆจะไปทำให้มันเสียทำไม
มานี่ ในฐานะที่แกเคยหักหลังข้ามาก่อนนะเว้ย ข้ายอมรับ ว่าข้ายังให้อภัยอีกไม่ได้ แต่ในฐานะที่เราเป็นมุสลิมด้วยกันนะ ความผิดที่มันเสี่ยงต่อการตั้งภาคีต่อการตกศาสนา ข้าก็ปล่อยมันไม่ได้เหมือนกันเว้ย
เฮ้ยนัททำอะไรอ่ะเฮ้ยนัท
เฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
นัท นัทอย่า
นี่อยู่มัด แกไม่ต้องมาร้องไห้ขอบใจสำหรับหน้าที่ของวันนี้หรอกนะเว้ย ข้าเต็มใจว่ะ แต่กับเรื่องในอดีตที่ผ่านมาที่แกหักหลังข้า ข้าก็ยังไม่ให้อภัยเองนะเว้ย
นี่มันบ้าบออะไรกันเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ไอ้กุ๊บ ก็วันนี้อ่ะ ข้าไปส่งของที่ร้านมันมาเว้ยเดินเข้าไปข้าเห็นอาซีมัดแปะไว้อยู่หน้าร้านเลย ลูกน้องมันก็บอกว่ามันยังมีอีกใบหนึ่งในกระเป๋าสตางค์ ฉันก็เลยวางแผนเว้ย ให้มากินน้ำที่นี่ที่ร้านของแก แล้วก็มาทำลายเนี่ย
ข้าขอบใจเองมากเลยนะเว้ยในความหวังดีอ่ะ แต่อาซิมัตอะไรนั่นน่ะ ข้าทำลายทิ้งไปตั้งแต่กลางวันแล้ว
เฮีย ไอ้คนคนนั้นอะมันเพื่อนเฮียเหรอ
ใช่
มันปากแมวอย่างงี้อะ
มันก็แบบนี้แหละ คนเรานะมันจะให้ดีไปหมดซะทุกอย่างมันก็ไม่ใช่ปะวะ
นี่เฮียผมถามจริงๆนะ
อืม
เฮียตอบผมนะเฮียไปทำอะไรให้คนคนนั้นอะ มันโกรธเฮีย
เองอยากรู้จริงๆใช่ไหม
อยากรู้สิ
งั้นเองเหยียบไว้นะ
โอ้อย่าว่าจะเหยียบเลยนอนทับเลยเนี่ย
ก็ตอนนั้นนะ สมัยยังเรียนกันอยู่นะ
ข้าว่าเอ็งมาผิดถิ่นแล้วว่ะ
ผมเข้าใจแล้วเฮียเออผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไง ก็ขอให้เฮียคืนดีกันไวๆนะเฮีย ผมเอาใจช่วย
ขอบใจเองมากนะ เออ ข้าเห็นเองคุยกับมันตั้งนาน มันว่าอะไรบ้างล่ะ
เอ ก็ไม่มีอะไรหรอกเฮียแค่เพื่อนเฮียมองป้ายของเฮียเนี่ยแล้วก็ทำท่าสงสัย ป้ายอันเนี้ย ไม่รู้เหมือนกัน
พอข้าได้ฟังลูกน้องของข้าพูดอ่ะ มันก็ทำให้ข้าคิดได้ว่าข้าลืมความเป็นมุสลิมไป ข้าก็เลยลองไปหาในอิสลามไทยแลนด์ดู ในเว็บเขาก็บอกว่าการกระทำของข้ามันเสี่ยงชิริก ข้าก็เลยทำลายมันทิ้งซะ
อ้าวแล้วกระดาษใบนั้นล่ะ
กระดาษใบเนี้ย เป็นจดหมายของแม่ข้าที่แม่ข้าเขียนไว้ก่อนตาย พอข้าคิดได้ ข้าก็เลยเอาจดหมายของแม่ ที่สอนให้ข้าอยู่ในหลักการน่ะ มาไว้ในกระเป๋าตังค์แทน
ข้าเข้าใจแล้ว เมื่อก่อนข้าเคยคิดนะ ว่าเรื่องของศาสนา แค่อยู่คนเดียวก็พอละ แต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วอะ ว่าการอยู่ร่วมกันเป็นญะมาอะห์สำคัญขนาดไหน ปัญหาหนึ่งปัญหามีวิธีการแก้ไขเยอะนะ แต่เราต้องการให้เราเห็น ว่าการแก้ไขปัญหาด้วยอิสลามนั้น มันสวยงามที่สุดแล้วอะ
เป็นเพื่อนกันน่ะ จะเข้าสวรรค์คนเดียวได้ไง ชวนข้าไปด้วยนะ ส่วนเรื่องงานน่ะ เองไม่ต้องซีเรียสนะ อยากทำก็ทำไม่อยากทำก็แล้วแต่ แต่เรื่องศาสนา มีอะไรเราก็เตือน
กาแฟได้แล้ว การให้อภัยอ่ะมันสวยงามจริงๆจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าขออภัยพวกเองทั้งสองคนมากๆเลยนะ โดยเฉพาะ
อืมพวกเรามันกันเองไงมันก็ฮาเฮกันธรรมดาอยู่แล้ว ไม่เห็นต้องขอโทษขอโพยอะไรขนาดนั้นเลย
ไม่ใช่เรื่องนั้น
เรื่องอะไรวะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องใส่ยาถ่ายเพราะมันไส้เองอ่ะนี่ก็ธรรมดาเนาะเองก็ต้องรู้จักให้อภัยนะ
กุ๊บ
อืม
นัด นัดสตอมาเลยนะ
แรงเชียว
ฝากไว้ก่อนเฮ้ย ความเพื่อนเดียว
ถลำล้มลงชีวิตเลยหมดความหมาย ลองกับใจเวลาจะพาให้ดี ก็วันเวลามันยังไม่ใช่คำตอบถึงแม้เวลาเปลี่ยนไป